สวัสดีครับ ผมเคน ฉัฐเมศนะฮะ วันนี้มาทำนายดวงกับ The Emperor Tarot นะครับผมโยโฮ วันนี้เคนจะมาในหัวข้อ มาดูกันหน่อยนะครับว่า สิ่งที่คุณกำลัง จะได้รับจากผลบุญคุณงามความดีของคุณมีเรื่องใดบ้างนะครับ มาดูว่าคุณเคยทำบุญในเรื่องใดไว้บ้าง คุณงามความดีที่คุณเคยทำนะครับ วันนี้เคนขอนำเสนอเบอร์มงคลเบอร์ VIP นะครับ เบอร์พิเศษสุดๆนะครับ เบอร์ 0996666666 นะครับ super rare item นะครับผมใครสนใจ inbox หาเคนได้เลยนะฮะ มันเป็นเบอร์แบบ luxury นะครับสำหรับคนที่ชอบจริงๆนะครับ ต้องการนะครับ ก็สามารถมาซื้อเคนได้นะฮะแล้วก็เบอร์ 0656266299 นะครับ เบอร์นี้ก็สามารถ มาติดต่อได้เหมือนกัน แล้วก็เบอร์ตองนะครับ ตอง 6 ตอง 2 ตอง 9 นะครับ ใครสนใจเบอร์ตองเบอร์ 4 มีหมดเลยนะครับผม โอเค <coughs> มาดูกัน ขอเช็คผลบุญคุณงามความดีที่คุณเคยทำก่อนแล้วกันนะครับ มาถึงก็8เหรียญเลยนะครับ คุณสร้างอยู่เนืองๆนะครับ คุณเป็นคนที่มีภูมิความรู้ เป็นคนที่ให้ความรู้กับผู้คนได้นะครับ ตัวคุณเองนะครับ เป็นคนที่มีในเรื่องของ การหมั่นทำบุญนะครับ บางคนนี่ถ้า ถึงขั้นแบบว่าที่ไหนมีปัญหานะครับ ก็จะเข้าไปช่วยเลยนะครับ หรือเขาเรียกว่าทำบุญจนเป็นนิสัยครับ บางคนทำจริงจังก็มีนะครับ ไปกันต่อฮะ ดูคุณงามความดีที่คุณเคยทำ นะครับโอ้โหสเต็ง คุณเป็นคนจิตใจเข้มแข็งนะฮะ เป็นคนแบบว่าออกแนวสตรองนะครับ กล้าได้กล้าเสียกล้า ลุยนะครับ เป็นคนจิตใจเมตตากับคนที่อ่อนแอกว่านะครับ หรือกับสัตว์ที่ไม่มีทางสู้นะครับ แต่คุณมักจะแข็งกร้าวกับคนไม่ดีนะครับ แต่คุณจะอ่อน กับคนที่เขาอ่อนแอครับ เหมือนคนที่เขา ลำบากกว่าเรานะครับ คุณจะมีความรู้สึกสะเทือนใจนะครับ เวลาได้พบเห็นไปกันต่อฮะ คุณงามความดีที่คุณเคยทำมีเรื่องใดอีกนะครับ คุณเป็นคนสดใสนะครับ เป็นคนรักสนุกนะครับ เป็นคนสนุกสนานนะครับ มีความคล้ายเด็กนะฮะ เป็นคนมีความสามารถเยอะด้วยนะครับ ไปกันต่อ ดูที่คุณงามความดีที่คุณเคยทำ นะครับอ๋อ บางคนนั่งสมาธินะครับ เนี่ยฮะกำลังนั่งเลยนะครับ เป็นคนที่ชอบ หามุมสงบสงบอยู่กับตัวเองนะครับบางคนก็ชอบนั่งสมาธิภาวนานะครับหรือบางคนฝึกกรรมฐานด้วยนะครับ <coughs> บางคนก็มีเรื่องของการสวดมนต์บ้างนะครับ แต่คุณเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวแล้วก็ใช้ความคิดนะครับ ชอบใช้ความคิดอยู่คนเดียว หรือ พิจารณาเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะชอบนั่งคนเดียวแบบสงบสงบนะครับไม่ชอบความวุ่นวายนะครับ บางคนไม่ชอบเสียงดังด้วยนะครับไปกันต่อ นะครับโอ้โห6ถ้วยนะครับ คุณเป็นคนที่มี ความอ่อนโยนนะครับจิตใจ เมตตานะครับคุณจะรักเด็กหรือเห็นคนแก่เนี่ยคุณจะรู้สึกแบบ อยากจะช่วยเหลือนะครับ เห็นน้องหมาน้องแมวไม่ได้ชอบเข้าไปเล่นนะครับ เขาเรียกว่ามีคนเป็นคนมีความอ่อนโยนของจิตใจนั่นเองนะครับไปกันต่อ โอ้โห6เหรียญนะครับ ไพ่บุญขึ้นครบแล้วนะเนี่ย นะครับ เป็นคนชอบบริจาคนะครับ เป็นผู้ให้อย่างแท้จริงนั่นเองนะครับ ขอใช้คำว่าคุณเป็นผู้ให้ที่ให้จากใจครับ ไม่ได้ให้เพราะแบบฉันจะเอาหน้านะไม่ใช่นะครับ คุณให้เพราะคุณอยากให้จริงๆนะครับ ให้จากข้างในอะนะครับ เหมือนคุณให้จากข้างในก่อนเลยนะครับ ไปกันต่อครับ และให้ก็ไม่เคยรู้สึกเสียดายด้วยนะครับคุณเป็นคนอย่างนั้นเลยนะครับไปกันต่อดูว่าคุณงามความดีที่คุณเคยทำมีเรื่องใดอีกนะครับ คุณไม่ตัดสินใจ ใครแบบ ตัดสินใจไปก่อนนะครับคุณจะดู เป็นคนที่ปล่อยวางกับ สิ่งแย่ๆได้ดีนะบางสิ่งบางอย่างครับคุณทำเป็นมองไม่เห็นได้เลยนะครับ คุณสามารถทำเป็นมองไม่เห็นได้เลยนะครับสามารถมองข้ามได้นั่นเองนะครับหรือ คุณสามารถเข้าใจกับคนบางคนหรือ ศัตรูอย่างเช่นว่ามีคนไม่ชอบคุณอย่างเงี้ยนะครับ คุณจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไปมีคนพูดไม่ดีกับคุณคุณก็ทำเป็นหูทวนลมไปนะครับนี่คือนิสัยคุณต่อไป The Hermit นะครับนี่แหละนักปฏิบัติของจริงนะครับ บางคนถือศีลแปดนะครับบางคนก็ปฏิบัติเป็นกิจวัตรนะครับ นะฮะเป็นนักปฏิบัติด้วยนะครับ ชอบอยู่คนเดียวจริงๆนะครับ คุณเป็นคนใช้ความคิดเก่งด้วยนะครับ ออกแนว introvert นะครับไปกันต่อ มาอันนี้คือบุญกุศลคุณงามความดีที่คุณเคยทำนะครับ คุณสร้างกุศลจากใจคุณนะครับแล้วมันก็ส่งออกสู่ภายนอกนั่นเองมาดูกันว่า <coughs> อ่ะ ใครที่ อยากฝึกสมาธินะครับ ขอพูดเรื่องนี้ก่อนนะครับใครอยากเรียนอ่านไพ่ทาโร่นะครับมาเรียนกับเคนได้นะครับเคนสอนฟรีนะฮะไม่ใช่มีแค่ไพ่ทาโร่นะมีโหราศาสตร์มีการคำศาสตร์ตัวเลขนะครับเคนสอนหมดเลยสอนฟรีนะครับทุกศาสตร์เลยนะครับมาเรียนกับเคนได้เลยนะครับแอดมาที่ไลน์เคนเลยนะครับ ปกตินะครับ เมื่อก่อนนี้เคนก็สอนเคนก็คิดเงินนะแต่พอเคนเห็นว่าคนเขาบางคนเขาไม่ได้มีงบครับเคนก็เลยตัดสินใจสอนฟรีเลยไม่เอาตังค์เลยครับ ใครอยากเรียนมาเรียนได้เลยนะครับติดต่อมาได้เลย มาดูต่อสรุปว่าผลลัพธ์ที่คุณจะได้จากคุณงามความดีของคุณนะครับThe Magician นะครับ ความพร้อมองค์ความรู้ของคุณอ่ะมันแน่นนะครับ ปัญญาของคุณ มันทำงานดีนะครับ คุณมักจะรู้เห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นนะครับ เห็นสถานการณ์ล่วงหน้า หรือ คุณจะ สามารถจัดการทุกๆเรื่องได้เป็นอย่างดีนะครับต่อไป2ถ้วยนะครับโอ้โหความรักคุณจะสมหวังนะครับ คุณมีคู่รักติดตามมาจากอดีตชาติหรือถ้าพูดอีกนัยยะหนึ่งก็คือ2ถ้วยเนี่ยหมายถึงว่า คุณ มีพลังงานของ แรงดึงดูดนะครับที่จะดึงดูดคนที่เข้ามารักหู The Lover ออกอะนะครับ ใครๆเขาก็ต้องแบบ รักคนที่มีความเมตตาแหละนะครับเพราะว่าไปที่ไหนมันก็ชุ่มเย็นนะครับ เหมือนคุณนะครับ จะมีคนเข้ามารักเข้ามาชอบนะครับ เหมือนว่าพลังงานของคุณนะมันดึงดูดสิ่งเหล่านี้เข้ามามีคนเมตตาคนอุปถัมภ์ บางคนมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยนะครับ ไปกันต่อ ผลบุญที่คุณทำกำลังจะส่งผลลัพธ์ให้กับคุณในเรื่องใดโอ้ รูปโฉมนะครับบางคนนะครับ ใบหน้าเปลี่ยนหรือมีโอกาสได้ทำศัลยกรรมโอ้โหซัน พระเจ้าช่วยกล้วยน้ำว้าทอดมาก จริงๆอ่ะคุณเป็นคนบุญเยอะนะครับ คุณเป็นคนที่มีพลังงานบุญบารมีเก่าๆด้วยนะครับ เฮ้ยโอ้โห Wheel of Fortune ไพ่ดวงชะตาหมดเลยนะเนี่ยนะครับ คุณดวงแข็งมากนะบางคนนี่ดวงแข็งมากๆนะครับ และชีวิตคุณนะมันเหมือนเป็นการเรียนรู้ตลอดทางเลยนะฮะต่อไป10ถ้วยนะครับ คุณจะสมหวังอย่างเดียวนะครับ บอกเลยผลบุญที่คุณทำนะครับ มันเป็นอานิสงส์รุนแรงมากเลยนะ คุณอาจจะไม่รู้ตัวนะครับ โอเคไปกันต่อ ขอดูอีกนิดนึงนะครับคุณงามความดีที่คุณทำจะส่งผลลัพธ์ให้กับคุณในเรื่องใดอีกนะครับ มา เริ่ม อุ้ย The Hierophant The Hierophant นะครับ ผมนึกแล้วว่าต้องมาใบนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ คุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ นะฮะเหมือน หลายๆอย่างหลายๆสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณนะครับ มันมีบางสิ่งบางอย่างคอยประคบประหงมคุณนะครับหรือ คอยดูแลเอาใจใส่คุณนะครับ10เหรียญ6ถ้วยอีกนะครับ คุณเคยขอพรไว้ไหมนะครับถ้าเคยขอพรนะครับ <coughs> มันจะสำเร็จแน่นอนนะครับดูต่อ นะครับ เวลาคุณมีเรื่องผิดหวังเสียใจนะฮะ <coughs> คุณมักจะ ฟื้นฟูได้ไวนะครับ มันจะมีเหตุการณ์เข้ามาชโลมใจคุณอยู่เป็นเนื่องๆเลยนะฮะไปกันต่อ Wheel of Fortune ออกอีกแล้วนะครับ คุณอ๋อผมเข้าใจละ เหมือนคุณนะครับ มีสิ่งดีๆเข้ามาก็จริงแต่คุณมักจะทำคุณคนไม่ขึ้นนะครับมีปัญหาเรื่องการทำคุณคนมากๆนะครับเพราะฉะนั้น ทำแล้วปล่อยวางไปเลยนะครับไม่ต้องไปคิดเยอะมาก สรุปไพ่นางฟ้า4ใบ ทุกอย่างมันอยู่ที่คุณหมดนั่นแหละนะฮะ อยู่ที่คุณเลยนะครับเชื่อใจนะครับ ให้คุณเชื่อใจ การเชื่อมต่อนะครับ การประนีประนอมนะครับการ balance นะครับการลงมือทำนะครับโอเคสำหรับวันนี้ใครผ่านมาเจอคลิปนี้ฝากกดติดตามช่อง The Emperor Tarot ด้วยใครสนใจดูดวงส่วนตัวบล็อกหาเคนได้เลยนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงการเงินมั่นคงการงานรุ่งเรืองความรักสุขสมหวังตลอดไปโยโฮ